สวัสดีค่ะมากินข้าวนะคะ มะม่วงกับคอไก่ทอดนะคะนี่ค่ะ ไม่มีผักนะคะแต่กินเป็นมะม่วงนะคะ มากินกันได้เลยนะคะ อันนี้คอไก่นะคะ นี่ค่ะ มะม่วงนี่ไม่เปรี้ยว พูดคุยกันนะคะ นี่เปิดพัดลมค่ะมันเริ่มร้อนแล้ว เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวไม่สบายแน่ เนี่ยแซ่บมากเลยนะคะเนี่ย ไม่เปรี้ยวแต่กำลังกินนะคะมีหัวหอม นี่จะเป็นช่วงคอนะคะกินกับส้มตำ น้ำจิ้มข้าวตรงนี้แหละ ใส่พริกป่นค่ะ ชอบกินช่วงนี้นะคะ จิ้มกับนี่เนี่ยนะคะ น้ำยำนี่ค่ะ ตรงนี้แหละค่ะอร่อย มันจะจางถ้าเจอพริกแบบนี้นะคะกินเข้าไปกับฟึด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 เลยค่ะ ไม่ได้เลยค่ะข้าวครัวที่ต้อง ปิดปากปิดจมูก มาพริกเนี่ยเจอพริกเนี่ย จาม แต่มันก็อร่อยยอมจามเพราะความอร่อย อร่อยมาก เพราะว่ามัน มะม่วงไม่แซ่บไม่เปรี้ยวค่ะไม่เปรี้ยวเท่าไหร่กำลังกินเลย นี่ที่แบบนี้นะคะรสชาติ อร่อยมากนะคะเนี่ย สุดซ่าสุดซ่าเลยค่ะ ข้าวหมดแล้ว เอาข้าวนิดเดียว ให้พอไม่ให้แน่น กินมะม่วง มะม่วงยำกินเล่นๆมันกรอบค่ะมันกรอบกรอบมาก ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะขอทุกท่านจงมีความสุขค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ